ตอนที่ 7 เทตอม่อเสาบ้านต้องดูอะไรบ้าง The Preimhouse รับสร้างบ้านโคราชสวัสดีครับสำหรับบ้านหลังนี้นะผมทำ playlist เอาไว้ชื่อ playlist บ้านบึงรีหนองไข่น้ำ1/68นะครับคุณสามารถดูรายละเอียดการก่อสร้างได้ทุกขั้นตอนงานนะครับคือเราจะลงตั้งแต่ต้นนะครับจนกว่าจะสร้างบ้านเสร็จนะครับในแต่ละหลังนะครับถ้าใครติดตามผมมาเนี่ยคุณจะรู้ได้เลยนะครับว่าเราลงให้ดูทุกขั้นตอนงานจริงๆนะครับก่อนอื่นนะครับตอม่อคืออะไรตอม่อเนี่ยมันก็เหมือนเสาบ้านนี่แหละครับแต่เพียงแค่ว่ามันอยู่ใต้ดินนะครับอยู่ใต้คานเขาเนี่ยไอ้ส่วนของตอม่อตรงนี้นะครับมันก็แค่รับน้ำหนักจากคานถ่ายเท ลงสู่ในส่วนของฐานรากตัวนี้นะครับไม่ได้มีอะไรรายละเอียดงานนะครับตรงนี้เนี่ยครับเราเข้าแบบแล้วก็เทฐานรากไปแล้วนะครับพอปูนแห้งเซ็ตตัวดีเราก็เทตอม่อต่อนะครับอันนี้เราก็เข้าแบบไว้นะครับประมาณ24ชั่วโมงนะครับเราถึงค่อยแกะแบบออกเนาะแล้วก็พันพลาสติกแล้วก็ถมหลุมเสารายละเอียดที่คุณต้องดูเลยนั่นก็คือระดับครับ อันนี้สำคัญมากทำไมผมต้องบอกงี้ถ้าผิดแล้วผิดเลยนะ ยกตัวอย่างนะครับอย่างหลังนี้เนี่ยเจ้าของบ้านนะครับกำหนดจุด00นะครับก็คือพื้นตรงนี้เนี่ยสีขาวที่เขาปรับมาเนี่ย นะครับไว้เป็นจุด00แล้วเขาเนี่ยจบหลังกระเบื้องเนี่ย70เซนซึ่งแน่นอนแหละครับ ตัวตอม่อนะครับจะต้องสูงกว่าตัวจุด00เนี่ยประมาณ10เซนติเมตรนะครับเพราะว่าเราใช้คานเนี่ยขนาด40เซนนะครับเทพื้นอีก50นะครับแล้วก็ส่วนของกระเบื้องต่างๆนะครับคือมันเป็นการยกสูงขึ้น อีกนิดนึง นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ต้องดูนะครับคุณเจ้าของบ้านถ้ามัน ผิดไปแล้วเนี่ย มันจะแก้อะไรไม่ได้เลยนะครับแก้ไม่ได้เลยนะครับก็ให้ดูตามแบบ เป็นหลักนะครับในส่วนของงานตอม่อก็ไม่ได้มีอะไรมากก็จะประมาณนี้คราวนี้ก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งถามว่าไม่มีตอม่อได้ไหมนะครับก็คือเป็นในส่วนของ ฐานรากครอบเสาเข็มแบบเนี้ยนะครับแล้วก็มีคานเลยแบบนั้นก็ได้นะครับก็ตามที่ผู้ออกแบบกำหนดแล้วกันนะครับอันนั้นก็คุยรายละเอียดกันดูนะครับ ตัวอย่างงานก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเราก็ดำเนินการมานะครับ กี่วันแล้วล่ะตั้งแต่เราขึ้นเสาเอกนะครับตั้งแต่วันที่9เนาะประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ